สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนพาก้อยเนื้อนะครับพี่น้อง เฮ็ดซกเล็กครับ หรือว่าก้อยลอยเลือดนะครับ เดี๋ยวพาจัดมื้อนี้แหละครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันโลด นะครับ อันดับแรกใส่น้ำเพี้ยซะก่อนนะครับ น้ำเพี้ยบ่าวเชนสิใส่ 2 ทัพพี นี่ มาปรุงกันครับพี่น้อง สูตรบ่าวเชนนะครับ ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อย ตามด้วยข้าวคั่ว กะเอาครับพี่น้อง เฮ็ดดูแล้วมันกะ คือเคยเฮ็ดอยู่แล้วนะครับ มันกะกะถืกนี่แหละครับ บ่มีสูตรตายโตดอกเฮ็ดกับข้าว ไผมักแบบใดก็เอาแบบนั้นนะครับ พริกป่นครับ ใส่หลาย เผ็ดหลาย ผงนัวหรือว่าชูรสนะครับ กะเอาเลย ประมาณนี้ ตามด้วยน้ำปลาครับพี่น้อง น้ำปลาก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเราใส่เกลือแล้ว คนซะก่อนครับพี่น้อง คนให้เข้ากันนะครับ นี่ ส่ำนี่ก็หอมห่วยๆแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เลือด ใส่ดี แล้วก็ตามด้วยผักนะครับ เอาเลือดมาใส่บาด ชิมมือกล้อง นัวแล้วบ่ เอา หลังจากชิมแล้วก็ใส่เลือดลงไปครับพี่น้อง เอาแบบลอยเลือดครับ เบิ่งแดงจึ่งขึ่งโลดครับ ได้ซดครับพี่น้องมื้อนี้ ขาดบ่ได้ก็ดีพก ใส่ละดีพก นี่ครับ ครกใหญ่แฮงครับมื้อนี้ จัดครับ ขมอ่ำหล่ำโลด เดี๋ยวสิเอาไปใส่ให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ เบิ่ง โอ้ย เหนียวตุยๆ เอาละ เดี๋ยวไปใส่ให้พี่น้องเบิ่งอีก สิขมโพด ใส่ผักลงไปครับพี่น้อง ผักก็จะมีใบบักกูดหรือว่าใบบักนาวแล้วแต่ไผสะดวกนะครับ พริกซอยแล้วก็ต้นหอม ผักหอมเปรย์นะครับ หรือว่าผักชีใบเลื่อยนะครับ นะครับ บ่ต้องคนหลายครับบัด เดี๋ยวมันสิซ้ำสิแหล่ เพราะว่าเฮาคนให้เข้าเครื่องแล้ว นี่ครับ โอ้ย ลอยเลือด เรียบร้อยครับพี่น้อง สูตรก้อยบ่าวเชนนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้อง บ่มีสูตรตายโต มักแบบใดก็ปรุงเอา เบิ่ง โอ้ มามามาครับ ซดนำกันแซ่บๆ โอ้ เบิ่งครับ สีสัน แดงจึ่งขึ่ง โอ้ ก็สิกินเบิดเนี่ย ขมตายบ่เรื่อง ขมจนหูลั่นแจ๊ะๆครับ ใส่กับขมมาแล้วจักหน่อยนะครับพี่น้อง จวดๆนำกัน นี่ ตับจุดี โอ้ย เบิ่งครับ ตับจุดี มา แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง เกือบสมัคร <laughs> ดูดแฮงโพด โอ้ คักอีหลีครับ ขมอำลำหวานจ่วย ขมอำลำอำลำ ดีคักขนาดครับ เบิดคือเก่าครับ <laughs> แนวมักครับพี่น้อง คันว่าบ่าวเชนกินนั่น เฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆนี่บ่ เถียงใจขาดครับพี่น้อง <laughs> กินหยังก็บ่แซ่บส่ำกินเนื้อครับ สำหรับบ่าวเชน อยากต้มบ่น้อ คือมาขันอยู่ไกลอะ